หลับตา หลับตานะ หลับตา แม่มีเซอร์ไพรส์เธอนะจ๊ะ
เปิดตาได้
ไม่ได้ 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 แม่มีเซอร์ไพรส์เธอ เอามือไปจับ
ว่ามันได้มา
เป็นไง เป็นไง
หนูตกใจ
ตกใจเหรอ ไม่ได้ไม่ได้
ตอนหนูเข้าอะหนูไม่เห็น
เหรอ ก็เซอร์ไพรส์ไงคะ
ก็หนูไม่เห็นเนาะ นึกว่าแมว
นึกว่าแมว ดีใจไหม
เอากุ้งมาจากไหน
ฮะ
เอากุ้งมาจากไหน
เอากรงมาจากร้านเขา เดี๋ยวก็ต้องเอาไปคืนร้านเขา น่ารักไหม ออกมานี่ ออกมานี่เร็ว อาโต้
อาโต้ออกมาหา
ชื่ออาโต้เลย
พี่ Angpao สิ
อาโต้ออกมาหาพี่ Angpao เร็วๆ เอ้ย เอ้ย ดีใจ
อ๋อ แม่ปิดอันนี้
ใช่ แม่ปิด อุ้มออกมาสิ นี่ โต้มานี่ จับดูขน จับดูขน เป็นยังไงบ้าง
โอ้ย
อ่ะ ค่อยๆ ให้น้องค่อยๆ ออกมา เป็นยังไง นิ่มมากเลย กำมะหยี่เลย เหมือนขนกำมะหยี่เลย อาโต้ อุ้มไหม เออ